120 เจ้าหนึ่ง แล้วก็มีขนมปัง50ชิฟฟ่อน70เอ้ยชิฟฟ่อน50ขนมปัง50เอ้ย ใช่ถูกแล้วขนมปัง50ชิฟฟ่อน50 butter 1,000 บาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกฐินนะคะก็จะมีลูกค้าสั่งขนมนะคะปีนี้จะสั่งไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแขกก็จะทำขนมสั่งด้วยนะคะแล้วก็ จะทำขนมที่ขายตลาดนัดปกติด้วยนะคะซึ่งมีบางอย่างนะคะบางชนิดที่แขกก็ทำเตรียมไว้ตอนกลางคืนนะคะอย่างวันนี้ต้องทำ butter ถึง2รอบนะคะรอบละ6แท่งนะคะ ถ้าทำวันนี้ทีเดียวพี่แขกจะทำขนมปังหรือว่าทำขนมอื่นๆที่ไปขายตลาดนัดไม่ทันนะคะก็เมื่อคืนกลับจากตลาดนัดก็ มาทำ butter นะคะไว้1รอบค่ะเพื่อที่จะ เช้าวันนี้จะได้ทำแค่รอบเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้ มีขนมอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ทำไว้เมื่อเช้านะคะ ทำเมื่อเช้าไว้ก็วันนี้ก็จะมีสาลี่ทิพย์นะคะเป็น2ถาดค่ะแล้วก็มีสาลี่ค่ะ สาลี่สีเขียวแล้วอันนี้ลูกค้าก็จะสั่ง butter นะคะเป็นชิ้นละ7 บาทค่ะก็ใส่ถุงแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นวานิลา เนี่ยค่ะ เป็นวานิลาแล้วก็ผสมช็อกโกแลตนะคะนี่อันนี้เสร็จไปแล้ว1รอบค่ะเดี๋ยวก็เหลือปิดปากถุงนะคะแล้วก็มี ทำเพิ่มอีก1รอบนะคะอันนี้ก็จะเป็นโลกาแฟนะคะทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะม้วนแล้วก็แพ็คค่ะ อันนี้ก็กำลังอบอยู่ วันนี้เราจะทำชิฟฟ่อนทั้งหมด6รอบนะคะ อันนี้ เจ๊รสอะไรเนี่ยช็อกโกแลตเหรอ อันนี้ก็จะอบรสช็อกโกแลตอยู่ค่ะ วันนี้เราก็จะทำชิฟฟ่อนทั้งหมด 6 รอบนะคะ เติมอีก 1 รอบ
มานอนเจ๊ต้องกลับด้วยกดแล้ว
กดแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็ทำชิฟฟ่อนรสผลไม้รวมอยู่นะคะ จริงๆตอนแรกอะว่าจะทำแยมโรด้วยนะคะ แต่ว่าดูเวลาแล้วตอนนี้ใกล้ 11 โมงแล้วนะคะ ต้องไปตีขนมปังแล้วค่ะ ก็จะงดทำแยมโรนะคะ แยมโรที่เป็นพวกผลไม้พวกฝอยทองนะคะ เพราะว่าไม่มีใครสั่งนะคะ เที่ยดูเวลาแล้วไม่ทันแน่นอน เราก็จะ ไม่ทำแยมโรค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องตี butter แล้วก็ขนมปังนะคะ ขนมปังกับ butter นี่เราก็จะตีพร้อมกันนะคะ
กวนก่อนครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะคะ อันนี้เย็นแล้วนะคะ แล้วก็มาประกบแล้วค่ะ มีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่เย็นนะคะ ต้องรอ ผึ่งให้เขาเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะมาตัดแล้วก็ประกบได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูขนมในเตานะคะ น้องอีกคนเขาไปตีขนมปังแล้วนะคะ จะเป็นตีขนมปัง สุกแล้ว ตอนนี้ขนมปังก็กำลังตีอยู่นะคะ น้องอีกคนก็จะไปตีนะคะ เป็นเครื่องใหญ่ในบ้านนะคะ วันนี้จะตีขนมปังทั้งหมด 3 โลครึ่งนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมา เจอกันตอนปั้นขนมปังนะคะ
ออกก็ได้มันตีได้อยู่แล้ว
แล้วไอ้นั่นน่ะยังใช่ไหม อันนี้เราก็จะเป็น ตี butter นะคะ ตี 6 แท่งค่ะ ตี นี่ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ถึงหน้ามะตูมแล้วนะคะ มะตูมเชื่อม เดี๋ยวก็ พี่แขกก็จะมาทำเป็นเค้กมะตูมนะคะ หรือว่าจะทำเป็น คุกกี้มะตูมก็ได้นะคะ ทุกคน ก็ดัดแปลงเมนูได้หลายอย่างเลยค่ะ อันนี้พี่แขกก็ซื้อมา 3 โลนะคะ เดี๋ยวจะแช่เย็นนะคะ เก็บไว้ทำได้ วันนี้พี่แขกก็จะทำโดนัทจิ๋วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดโดนัทจิ๋วกันค่ะ อันนี้ก็ตีไว้ตั้งแต่ประมาณช่วง 9 โมงนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาหยอดโดนัทจิ๋วกัน กันนะคะ เตาแรกจะออกมายังไง บางทีเตาแรกบางทีถ้าไฟมันแรงเกินอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยดีนะคะ อ๋อ อันนี้ นี่ค่ะ โอเค เตาแรกผ่านค่ะ ต้องเมื่อกี้คิดว่าแบบ โห เตานี้ต้องไม่สวยแน่ เพราะว่าเมื่อกี้ลูกกำลังวอร์มเตาลูกค้ามาพอดีเลย ก็เลยต้องมาเปิดเตาทิ้งไว้พักหนึ่งค่ะ แล้วก็มาหยอดต่อ นี่ค่ะ ปกติตอนแรกก็จะหยอดเป็นพวกผลไม้พวกลูกเกดด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ไม่ค่อยได้หยอดนะคะ เพราะว่า บางทีลูกค้าก็จะเอาไปให้เด็กเล็กๆทานนะคะ หรือว่าคนแก่ทานเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่หยอดนะคะ พี่แขกทำโดนัทจิ๋วเสร็จนะคะ แล้วก็ ปิดกล่องเค้กขายญี่ปุ่นเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะไป เตรียมทำขนมปังกัน ตอนนี้เป็นเวลา 11:50 นะคะ ขนมปังก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 3 โลครึ่ง เดี๋ยวเราไปปั้นขนมปังกันค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ไส้ขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงจะไปอบกันค่ะ
พอ
ตอนนี้ก็ถึงเวลามาม้วนโรลกาแฟแล้วนะคะ เราก็ทำไว้ตอนช่วงเช้านะคะ
50เจ้าหนึ่ง120เจ้าหนึ่ง
120 เจ้าหนึ่ง แล้วก็มีขนมปัง50ชิฟฟ่อน70เอ้ย ชิฟฟ่อน50ขนมปัง50เอ้ย ใช่ เออ ถูกแล้ว ขนมปัง50ชิฟฟ่อน50 butter 1,000 บาท
ขนมปังนี่คือคนเดียวใช่ไหม ขนมปัง120เนี่ยคือเจ้าเดียวเจ้าอย่างเดียว
อย่างเดียว ตอนนี้ขนมของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เป็นเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งแล้วค่ะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเหลือตัด butter นะคะ แล้วก็ ใส่เป็นชิ้นนะคะ ชิ้นละ7 บาท แล้วก็เหลือ แพ็คขนมปังนะคะ
ดีว่าเมื่อกี้
<laughs> ตุ๊กตาหน้าบึ้ง หน้าบึ้งตอนนี้เราก็อบขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แบ่ง ที่ใส่ของลูกค้าที่สั่งเป็นบางส่วนแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังกำลังรอนับใส่ถุงอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นบัตเตอร์รอบ2นะคะที่ทำค่ะ รอบแรกก็ทำเมื่อคืนนะคะ อันนี้เป็นรอบ2ที่ทำวันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะปิดปากถุงนะคะ แล้วก็ ขนของขึ้นรถนะคะ ไป ขายขนมที่ตลาดนัดนะคะ แล้วตอนนี้ ขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยกขึ้นรถค่ะ เตรียมไปขายของ อันนี้ก็ข้างหลังไว้ไม่หมดนะคะ ไว้หน้ารถ นี่ค่ะ ขนมสั่งกฐินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ารับที่ลาดกระบังนะคะ ก็เตรียมเอาขึ้นรถค่ะ เอาไปขายของ แต่วันนี้ก็สายอีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ 3:10แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ ไปขายของได้